มาลุ้นปลาดูนำกันนะครับ หมดลงไปแล้ว หมดลงไปแล้วหมดลงไปแล้ว
ปลาข่อยว่าหาหกตัว
เขาก็คอยกันเข้าอย่างนี้
ไปบ้านแล้วเราอัน ตัดลูกมันไปขอแบ่งลูกมันเลย
พูนหมดไปพุ่นนะครับหมดไปทางไหนพุ่น
ปลาก็แพง
ปลาน่ะมันยิงอยู่ตรงนั้นนะครับว่าว่าจมอยู่ตรงนี้นะครับ แต่ว่าหายังไม่ทันเห็นอยู่ครับ ลุ้นเบิ่งนะครับฝนก็สิมาอีกแล้วเด้นี่ เมื่อที่มาอีกแล้วครับฝน
นะ นะ
สอดมาทางนี้ล่ะ โอ้เห็นบ่นะครับ
มันบอกอะไรนะ
ถ้าบ่เห็นอยู่นี่ก็สงสัยตัวนั้นแหละ
หน่อยบ่หลัง
จักเท่าไรเป่ง อ้าวเห็นอยู่นี่ว่าจัก อันนี้นี่โอ้นี่เด้เห็นแล้ว
ไปยัง
จักแล้ว <laughs> ไปกลุ่มที่กลุ่มเรียน
ว่ากัน
เบิ่งที่หัวปืนนะ
นี่ได้มาแล้ว
โอ้ยนี่มันบอกของกามเนาะ
โอ้ยยิงได้ขางมันก็สิเข้าแนวนี่ตัว
โอ้ยพูดหน่อยๆนึงมันจะ
มาแล้วขึ้นมาแล้วนะครับ
อันตัวใหญ่เท่านั้นเบิ่ง
พอแก๊สที่ไง
เพิ่นแนวมันไว้ข้างก็เบิ่งที่
จักเท่าไรหูโอ้ยมันพอตายอยู่นี่
เออเพียงแรกก็ที่ยิงไง
โอ้มันพอตายอยู่
เพียงคือท่าเดินยิงเขานี่ เพิ่นยิงขึ้นมาตายอยู่ที่
สามโลนะครับ
พอแกงโอ้ไปหาหยอดรัด
แต่ปืนสิคืนด้วย ยายมาถึงมันสามลูก
นี่
ไปหายิ่งกว่าผู้ใด
ชะโดน้อยนะครับ
คือบ่เรียก
นี่ ว้าว
เป็นแล้ว
ชะโด
ว่ายิ่งก็พอเด้อกันเนี่ย
ชะโดว้าวนี่
โอ้ยหัวถือสมวกยังบ่ตายอยู่
หัวพุ่นเลยนะครับสัมอุตรุดเลยนะครับ
รุ่น
ลองดู
นี่
ว่าหกโลสันเออ
ต่อแขน
โอ้
สับ
มุน
ถึงวัตถุมาก็ยังมาเสกซ้ำนั่น
บ่เบิ่ง ดอยสีอุ้ย สอดทางนี้บ่โอ้มันยิงมันบ่ได้สีมั้ง
ยิงทางหน้ายิงทางหน้าเปลี่ยนแดงยิงทางหน้า
มันจักมันขึ้นทางไหนมันบังกอหญ้ากูใส่เลย
ยิงทางหน้า
มันก็
มันบ่เข้าผีป่ะ
ยิงข้างหน้าครับ มุนเอเลยเลยครับ <laughs> โดนซ้ำ
พูดขนาดยิ่งอยู่ขุนไทยต้องมืออยู่ผีเรือนผี
เห็นห้อยอยู่บ่
นะครับ
บ่
หาง
มีแต่มีห้อยไถมา
ยิงจากตรงนั้นลงมาตรงนี้ ตัวเดียวนะครับปลาตัวเดียว
ตัวนั้นใหญ่กว่านี้อยู่
บ่ขึ้นไหม